อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ วันนี้วัน ศุกร์ที่ สิบเจ็ด มีนาหกหกนะคะ ก่อนที่จะไปรับชม ฝากกด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า เดี๋ยวมื้อนี้ว่าจะมา นอกจากจะมาชมกวางแล้วก็จะรีวิวคอกเลยค่ะ ก่อนที่เฮา เฮาสนใจจะเลี้ยงเนาะค่ะเฮาก็ควรจะมีคอกให้เพิ่นก่อนจ้า นี่ค่ะ ยกตัวอย่างของอดัมฟาร์มได้ด้วยจ้า คอกนี่ก็ เป็นคอกที่ หกคูณแปดเมตรได้จ้า ธรรมดาค่ะ เพราะให้เพิ่นได้มีร่มมีเงาพักไหมคะ สามโตสี่โตนี่ที่แรกของอดัมฟาร์มก็เลี้ยงสามสี่โตจ้า เฮาก็อยู่แบบสบายสบายได้เลยค่ะคันคันเฮาบ่ทันได้เฮ็ดคอกข้างนอกจังซี่เนาะค่ะ เฮาก็เลี้ยงแต่ในคอกหน่อยไปซะก่อน บัดที่นี่คันเฮาจะคิดจะขยับขยายเนาะค่ะจำนวนกวางเฮาหลายขึ้น เฮาก็จังมาเฮ็ดคอก ข้างนอกค่ะ เพื่อ อาหน้าบริเวณให้เพิ่น มีหม่องแลนเล่นนะจ๊ะ มีหม่องแลนเล่น คอกข้างนอกนี่ของเฮาเนื้อที่ประมาณหนึ่งงานจ้ะ หนึ่งงาน อืมเอายามาให้พอดีนะคะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะคะเอายารูซี่มาให้ หนึ่งงานนี่เขาใส่ ลวดตะข่ายนี่เนาะค่ะความสูงสองเมตรนี่ ราคาลวดตะข่ายเขาซื้อกับประมาณหมื่นหมื่นต้นๆนะคะ ตอนนั้นเขาซื้อประมาณหมื่นแปดร้อยบาทบ่เนาะค่ะ แล้วก็ แห้งเล็กดีค่ะ แท่งเหล็กนี้ก็ ความยาวต่อท่อนหนึ่งก็ หกเมตรนะคะเขามาตัดเอา เขามาตัดแบ่งเคิงจ้ะเป็นท่อนละสามเมตร ฝังลงไปข้างล่างหาสิบเส้นจ้ะ เนี่ยค่ะ
สองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบ ที่เหลือ
สูงนะสองเมตรห้าสิบฝังลงไปห้าสิบเซน
สูง สูงสองเมตรห้าสิบค่ะเนี่ย เอามาตัดแบ่งเคิงเอา
ตะข่ายสองเมตรเอาเมตรเก้าสิบก็ได้ตะข่าย
ราคาก็จะประมาณท่อนละบ่เกินหกร้อยค่ะเขาซื้อหาร้อยกว่าบาทนี่หาร้อยเท่าใดก็จำบ่ได้ละค่ะ ท่อนหนึ่งมันหกเมตรเท่าว่าแบ่งเคิงเอาเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ หนึ่งงานก็ใส่ไปตัดแบ่งท่อนแล้วก็ได้สี่สิบท่อน นะคะนะคะ แล้วก็ ตะข่ายนี่ความสูงตะข่ายมันสองเมตรเนาะค่ะของเฮา แต่ว่าคันอยาก เมตรเก้าสิบก็สามารถได้คือกันค่ะก็ลดค่าใช้จ่ายลงมาหน่อยหนึ่งนะคะ เมตรเก้าสิบก็ได้คือกัน รวมเบ็ดเสร็จเทิงค่าแรงเทิง ค่าอุปกรณ์เท่ากับ รั้วนอกนี่เฮาก็ใส่ไป ใส่งบประมาณไปประมาณสองหมื่นนิดๆนะคะ เฉพาะรั้วนอกนี่เนาะค่ะสองหมื่นต้นๆ จ้ะ <laughs> เดี๋ยวไปชมกวางข้างในนะคะ เพิ่นเอาหญ้ามาให้เราเป็นจังใด ตะเอ ตะเอเลย อร่อยไหมลูก อ้าคือหยำเป็นตะเสียบแท้ อร่อยไหมแคะคนสวย อร่อยไหม หลังคาก็เป็น แล้วแต่ไผมีอุปกรณ์หยังนะคะ ของเฮาใส่เป็นสังกะสีมุง ธรรมดาจ้ะ เสาต้น ยูคาลิปตัสจ้ะ เสาคอข้างใน ยูคาลิปตัส สร้างเพิ่นเหมาเฮ็ดของให้ของนี่สองพันห้าจ้ะ สองพันห้าร้อยบาทในการทำ มันก็เฮ็ดดีอยู่จ้ะ มันตบบูก็ตอกทียิบเลยค่ะ อร่อยไหมคะอร่อยไหม เย้ <laughs> อร่อยไหม กินเป็นตะแสบเนาะค่ะ กวางหน่อยนี่เป็นตะไงไห้บ่พี่น้อง น้องพารวย น้องพารวยจ๋า น้องพารวย วันนี้วันที่สิบเจ็ดน้องพารวยออกวันที่สิบเอ็ด เจ็ดวันแล้วนะครับ พารวยได้เจ็ดวันแล้วครับ <laughs> พารวยได้เจ็ดวันแล้วครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจจะเลี้ยงเด้อจ้า มือใหม่ยังสิเฮากะคันมือใหม่ทุนทุนบ่ทันหลายปานใดเฮาก็เริ่มต้นที่ พ่อพันธุ์หนึ่งโตแล้วก็แม่พันธุ์สองโตก็ได้คือกันจ้าเป็นสามโต นะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แนะนำให้เลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เด้อค่ะคันเลี้ยงโตน้อยๆนี่มันสิถอดใจเด้อค่ะ โตน้อยๆมันน่านได้ผลผลิตมันก็ เลี้ยงไปเลี้ยงมาเพิ่นสิเมื่อยเพิ่นสิเซาอยากเลี้ยงเนาะค่ะ คันเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ออกลูกทุกปีจ้ะ ตั้งท้องประมาณไม่เกินแปดเดือนนะคะเจ็ดเดือนกว่า
สองเดือนสามเดือนสองเดือนก็ติดสัตว์แล้ว อยู่พนันยานุ่งก็ติด
สองปีได้ไหมสามคอก
ได้
สองปีน่าจะได้ประมาณสามสามคอกนะคะ ออกลูกน่าจะประมาณสามครั้งนะคะสองครั้งสามครั้ง เพราะเขาท้องเจ็ดเดือนนิดๆนะคะ จ้า สำหรับคลิปนี้กะ พอแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง มา อยากเว้าเรื่องคอกนี่แหละจ้ากับพามาเบิง อันนี้หญ้ารูซาด้วยจ้า เอ้ยหญ้ารูซี่ ขอโทษค่ะหญ้ารูซี่ หญ้ารูซี่ให้กวางรูซ่า ปลูกให้เพิ่นกินโดยเฉพาะจ้า เขาสัญญากับเพิ่นไว้กับกวางไว้ว่าการออกลูกให้จังสีได้ปลูกไหมค่ะบัดนี้เพิ่นออกให้ต้นปีนั้นสามแม่ก็เลย ได้ สี่กับน้องพารวยเนี่ยแหละค่ะ ก็เลย ต้องปลูกให้เพิ่นเพิ่มขึ้นนะคะ เฮาก็สบายใจกันเฮามีหญ้ามีแรงหญ้านะคะ คันเฮาอยากเสริมหยังเฮาก็จังเสริมไปจ้ะอยู่นี่ก็เสริมมันหมักยีก กับอาหารเม็ดค่ะอาหารเม็ดเข้าเข้ากับเป็นอาหารเม็ดของงัวละจ้ะ อาหารเพิ่นกิน อาหารเม็ดให้กินตอนรอเพิ่นเข้าคอกนะคะ ตอนรอเพิ่นเข้าคอก จังน้อยนี่กินกินแล้วก็ นั่งเล่นนอนเล่นสบายใจช่วยเลยจ้ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง พอแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง ฝากกด subscribe กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยขอบคุณมากจ้าสวัสดีค่ะ